พูน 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 ฟังพู้นครับผม โอ้ย พี่น้อง สอง ตักอีก สาม ป๊าด ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม นายห้วยราชครับ มารายงานตัวครับผม ปิดลงไปแล้วครับนี่ ปิดลงไปแล้วครับ ประตูน้ำปิดแล้วครับผม ประตูน้ำเริ่มปิดแล้วครับ นี่คือบานสุดท้ายที่จะปิดครับ นี่ ปิดครับผมพี่น้อง ปิดครับผม มา มา พี่ รอกันอยู่แล้วครับผม ทำมาหากินครับ สะดุ้งน้อยๆ ครับผม ยกนำฝั่งครับนี่ อากลากเลยครับ สะดุ้ง น้ำหยุดแล้ว เดี๋ยวมาติดตามกันครับผมว่าสิเป็นจังใดครับ ผู้ใดสิได้ฮ้องได้โฮครับผม ทางสะดุ้งครับ ทางแหก็มีคือกันครับ เดี๋ยวสิพาติดตามอยู่ เอา มา สิเป็นจังใดครับผม เดี๋ยวได้รู้กันครับ เพราะว่าเพิ่นก็รอคอยแต่ปิดน้ำนี่แหละ เดี๋ยวสิได้มีปลาให้ได้ไปเมือบ้านไปกินบ่ครับผม ติดตามครับผมทางยูทูบ ถ่ายตะลอนตะลอนครับ ทางเพจก็ตานายพาตะลอนครับผม เอา สิเริ่มยกกันแล้วครับ ติดตามพี่น้อง ติดตามครับผม พูน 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 เรือเข้าไปแล้วครับผม <laughs> มีเรือเริ่มเข้าไปหว่านแล้วครับ สะดุ้งเฮากำลังสิลงไปกลาง ก็สิเข้าไปกลางคือกันครับผม เดี๋ยวจะมีคนเข้าไปอยู่ เดี๋ยวรอลุ้นครับพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว พู้นเรือเข้าไปแล้วครับ เรือเข้าไปแล้วครับผม เรือเข้าไปแล้วครับ มา สิได้ยินเสียงฮ้องเสียงโห่บ่ครับผม รอสักครู่ครับ ประตูน้ำปิดลงไปแล้ว เข้าไป เข้าไป นี่ครับผม แข่งลงไปแล้วครับ <laughs> เพิ่นบอกว่าเพิ่นเป็นกระเทยอำเภอเพ็ญครับผม แข่งลงไปครับผม พุ้นใส่ง้อมัน เพิ่นสิไปหาหม่องเพิ่นนั่นน่ะ เอา ลุ้นครับผม ถ้าฮ้องถ้าโห่ว่าสิได้ฮ้องได้โห่บ่ พี่น้องติดตามครับผม ลงไปไหม หมุนกำลังลงไปก็มีครับ นี่ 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 เอาเข้าไปเบิ่งไหม เข้าไปเบิ่งไหม นี่ลงไปครับผม แม่นเจ๊ปูบ่หั่น เสื้อเขียวๆนั่น ย่านแม่นอยู่เด้อนั่นน่ะ ย่านแม่นอยู่ครับผม บ่แม่นเสื้อเขียวแม่นล่ะ <laughs> เสื้อสีชมพู เดี๋ยวไปเบิ่งติดตามใหม่ว่าใส่เสื้อสีใดครับผม นี่ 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 นี่กำลังลงไปคือกันครับผม ไปหาจับจองหม่องเจ้าของครับ ปิดน้ำปึ๊บลงไปทันทีเลยครับผม อีกบ่โดนพี่น้องติดตาม สิได้ฮ้องได้โห่บ่ครับผม ติดตามครับ ติดตามครับผม ข้างในว่าจังใดครับผม เจ๊ปูตักไปแล้ว เดี๋ยวมีผู้ใดสิยกบ่ มารอลุ้นต่อครับ ไผสิยก ไผสิยก มียกแล้วครับผม เดี๋ยวลุ้นนำเพิ่นครับ สิเป็นจังใดพี่น้อง อืด อืด เห็นแล้วครับ หนึ่ง สอง สาม พอได้ พอได้ครับผม เจ้าต่อไปกำลังยกคือกัน อืด อืด ได้ล่ะ โด่งเด้งอยู่ครับผมพี่น้อง โด่งเด้งแล้วครับผม โด่งเด้งแล้ว โด่งเด้งแล้ว พุ่น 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 บาท 10 บาท 10 อยู่ บาท 10 อยู่ครับผม บาท 10 อยู่ครับ บ่ถึงกับ 20 ครับผม ไปแล้วเรียบร้อยคือกันครับผม โอ้ย ตักเร็วขนาดครับ มันถืกหน่อยนี่ตักปั๊บเลยนะครับผม ติดตามครับผมพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับผม สู้ต่อไปเรื่อยๆครับ นี่พาไปติดตามแหอยู่ครับผมพี่น้อง มา กุดแค้นแสนสถานพี่น้อง พูดนะพิษน้ำแล้วครับเข้าไปว่านอยู่ข้างในแล้วครับผมพูดนะเข้าไปแล้วครับ อยู่ก้นประตูครับผมกำลังสีว่าน มากุดแค้นแสนสถานครับ จัดมา กำลังหาหมองครับผม กำลังหาหมองว่านครับ ลุกขึ้นจวดจวด มา จวดครับผมกูดแค้นแสนสถานจวด เดี๋ยวมาติดตามกันว่าจะเป็นจังใดครับ สาวแล้วพี่น้อง สาวแล้วครับผม ที่เจ้าโตสองตัวว่าเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ โอ้ยอยู่ไก่ครับซุ่มสั่น สั่นพี่น้องสั่นอยู่ไก่ซุ่มซุ่ม โอ้ผุดเจ้าผุดครับผม โทษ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 พี่น้อง เอา สุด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 เลยครับผม เมื่อกี้นี่อากลากเลยครับโอ้ยบ่ได้เบิ่งเพิ่นครับผมมาเดี๋ยวพาไปติดตามใกล้ๆครับผมมา ล่อครับผมมาไป สะดุ้งเริ่มยกแล้วครับผม โอ้นี่เบิ่งเอาครับผมพี่น้องถือครับผมพี่น้องถือครับผมสะดุ้งเริ่มยกแล้วเอาตัก โอ้ยผู้นี้ตั้งได้ก่อนหมู่เร็วกว่าหมู่ครับผม คนอื่นยังบ่ได้แล้วนะครับ ผู้อื่นบ่ได้แล้วครับเพิ่นได้ยกก่อนหมู่ครับผมมาพาไปติดตามครับผม กำลังสาวครับอยู่ใกล้ๆเฮานี่เองครับผมขึ้นมาละหนึ่งตัวพี่น้อง ขึ้นมาละหนึ่งตัวครับ นี่พี่น้อง โอ้ยงามๆครับผมเสี้ยนแหครับเบิ้ง เดี๋ยวเพิ่นจะยกขึ้น นี่ครับโอ้ยงามๆครับผมนี่ เองไดครับผมพี่น้องนี่เสี้ยนแหครับผมพี่น้อง มาเฮาหยิบไว้ให้เพิ่น เก็บไปครับผมบ่ได้ให้เพิ่นปลดให้เพิ่นปลดทั้งพุ่นสิห้อง มาครับผม สะดุ้งฟังบุญคือถือครับผม เดี๋ยวไปเบิ้งครับนี่เต้นโดงเด้งโดงเด้งแหละครับผมฟังบุญพี่น้อง ฟังบุญเต้นโดงเด้งโดงเด้งแหละครับผม นี่ครับเอา เริ่มมั่นแล้วครับสะดุ้งเฮาเริ่มมั่นแล้วครับเอา เรียบร้อยครับผมมา เบิ้งเจ้าอื่นเดี๋ยวเบิ้งเจ้าอื่น ไกลกันครับผมบ่ไกลกันพี่น้องกุดแค้นแสนสถานครับผมอากงากเลยครับนี่ จังเป็นจังครับผมจังเป็นจังมีผู้ใดอีกบ่ นี่กำลังยกถือว่าเดี๋ยวเบิ้งครับผม ผมเป็นเจ๊ปูบ่นี่ เจ๊ปูเต้นโดงแรงแล้วครับผมพี่น้องเต้นแล้วครับผม เอาผู้สีบังกับสีบังโอ้ยอย่างง่ายอยู่แต่ว่าง่ายบ่ท่านดอกครับ ถ่ายจังซี่ไปก่อนครับผมพี่น้อง เอาเจ๊ปูเอา ตัก อ้วยยั่วครับผมเบิ่งไหลลงเบิ่งไหลลงอ้วยยั่ว คือหน้าแล้วแต่ละผู้บังกับบัง <laughs> อ้วยยั่วครับผมอุ้ยเอาผู้หญิงเพิ่นก็จะยกโซ่กันละ โซ่คือกันครับผม โซ่คือกัน ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ เต้นแล้วครับผมเต้นแล้วนี่โอ้ยสุดยอดเลยครับเอา โอ้ยพี่น้องถือครับผมถือ อุ้ยตักสองเทียครับผมพี่น้องเบิ่งเอาตักสองเทียอุ้ยผู้ใดจะยกอีก บ่ยอมกันบ่ยอมกันครับผม เฮ้ยสะดุ้งฟังครับผมอาญะ พี่น้องอาญะคือการฟัง โอ้ยอาญะครับผมนี่เจ้านึงกำลังตักครับผมพี่น้อง โอ้ยอยู่ฟังกระถือฟังกระถือครับผมอยู่ฟังกระถือ พี่น้องมือนี้สะดุ้งมาหลายครับผม สะดุ้งเข้ามาหลายมือนี่เบิ้งเต็มเลยครับ เอา ไปที่โอ้ไปอู้กระโดดครับผม ยังเลยอยู่กลางครับเบิ้งเอานี่โอ้ย โอ้ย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 เอาอีกแล้วครับผมมือนี่เอาอีกแล้วครับผม อาญะอีกแล้วเบิ้ง เดี๋ยวเบิ้งแบบเพิ่นตัก โอ้ย อีพ่ออีแม่ครับ พูดแล้วครับตักลงมากัน ไหลรัวเลยครับผมไหลรัว พูนฟังบุญครับผม โอ้ยพี่น้อง สอง ตักอีกสามปาด โพดครับผมโพดฟังผุนถือเอาอยู่ฟังถือบ่ อยู่ฟังถือบ่ครับอยู่ใกล้ๆกันครับผมเดี๋ยวให้เบิ้ง ไผห้องครับผม ไผห้องอยู่ทั้งนี้ แสดงว่าป่าถือเพื่อเรื่องห้องครับโอ้ยผุนเบิ่งเอาครับผมตั้งผุนกำลังตักป่าตอนนี้เขาฟังพุ่นพี่น้อง ตอนนี้ป่าเขาฟังพุ่นครับผม ป่าเขาฟังพุ่น ปุ้ยเจปูบ้านนี่ เอาเบิ้งเจปูตัก แต่ว่าพุ่นตักแล้วล่ะ นี่เขามาเบิ้งใต้อำเภอเพ็ญนี่ครับผมกำลังสิยกนี่หมานเป็นหมานนะครับขี้เลี่ยล่ำดีครับผม บางวันที่3มันมาพ้อกันอยู่ครับเอ๊ะมื้อนี้วันที่เท่าไหร่เนาะมื้อนี้ วันที่เท่าไหร่เนาะบาทนี่จำบ่ได้ครับผมเต้นลงแน่แล้วครับพี่น้องเต้นลงแน่แล้วครับผม เอาปาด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 ครับผมพี่น้องโอ้ยโอ้ย เบิ้งครับผมเบิ้ง เอา สุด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 ครับผมนี่ อุ้ยเอาตัก ปาดจั่วอีกสองเทียครับผมพี่น้อง บาทเดียวบ่เบิดครับผมคิดเบิ่งอะ เจปูอีกแล้วเจปูอีกแล้วผู้น่ะโอ้ยเอา ผู้ใดเร็วครับผม ผู้ใดตักเร็วผู้ใดยกเร็วครับผมสิได้หลายมือนี่ ค่ายังละเจ ไตไหมเจโอ้ยผู้ขนาดตักไปเชื่อนึงนะครับนี่ โอ้ยพูดแล้วพูดแล้วพูดแล้วผู้ใดอีกผู้ใดอีก นี่กำลังยกครับผมโด่งเด้งครับผมโด่งเด้งอีกแล้วโด่งเด้งโด่งเด้งครับผม บู บัง อุ้ย พูดแล้วพูดแล้วครับผมพี่น้องพี่น้องพี่น้อง ช่วงเช้านะครับนี่ปิดน้ำปิดประตูน้ำใหม่ๆครับผม ปุ้ยบาดเทลงไหลลัวเลยครับผมพี่น้อง ปุ้ย บ่ต้องไปไกลเลยครับ เดี๋ยวพระเจ้ายกอยู่แถวนี้แหละนี่นี่เบิง เบิง เบิงครับผมนี่ไทยอำเภอเพ็ญเพิ่นบอกว่าอยู่อำเภอเพ็ญครับผมหู รู้จักกันดีอยู่ครับพ้อกันดูครับผมจวก อุ้ยเจ๊ปูเจ๊ปูกำลังยกเจ๊ปูกำลังยก เจ๊ปูกำลังยกโดงแดง จานมาเจ๊ปูจานมาโดงแดงครับผมใช่ล่ะ ใช่ล่ะ คือน่านโดงเลยโอ้ยเอาแล้วครับผมเอาแล้ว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 โอ้ยอ่อนซ้อนครับผมพี่น้อง เรียบร้อยครับเบิ่งเพิ่นยกขึ้นนะครับจวกอุ้ยไหลลัวอีกแล้วครับ สุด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 ครับผมพี่น้องมีผู้ใดอยู่ใกล้ๆสิยกโชว์บ่นี่ เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นเนี่ยครับเห็นว่ากระไดกำลังยกครับผม มา อืด อืด ห่วย คือนั่นขึ้นเนี่ยครับ <laughs> ก็ครับผมหมองนี่น่าจะมีไหมครับ มีอยู่ครับผมป่ามีอยู่ มีอยู่ครับมีอยู่อันนี้เนี่ยกำลังไล่ไปครับผม มีอยู่มีอยู่ครับผม มีคือกันพี่น้องมีคือกัน แต่ว่าหมองเพื่อนจิยกยากแน่ยังน้อยน่าจิมีไม้มี ปูนมีหยังก่อครับผมมีหลายคือกันนะครับนี่คือหลายคือกันครับผม ลัว ไหลลัวบ่ ลัวคือกันพี่น้อง ถือคือกันถือคือกันแต่ว่าหมองเพื่อนเฮ็ดยากแน่ยังน้อยครับผมพูน ไทยอำเภอเพ็ญเอาอีกแล้วครับตายอีกแล้วไทยอำเภอเพ็ญเฮา นี่ครับกำลังสิตาครับผมป้าดถือแม่ครับผม พี่น้อง เอา200 โลเด้อมื้อนี้ <laughs> 200 โลเด้อมื้อนี้ป้าดตักไปเจอหนึ่งแล้วยังเหลืออีกยัวยัวอยู่ครับผม ยังเหลืออ้วยยัวอ้วยยัวอยู่พุ่นเฮ็ดหยังอยู่ล่ะคือหน้าตักแท้ เฮ็ดหยังอยู่ล่ะ ฮะ โอ้ถอนมากครับ ป้าดบาดนี่ เบิ่งเหมือนสิไหลลงเบิ่งเหมือนสิไหลลงลัวอุ้ย มาเจปูอย่ายอมแพ้ อย่ายอมครับผมเจปูอย่ายอม โด่งเด้งแล้วครับผมโด่งเด้งแล้ว <laughs> อุ้ยคักคักครับผมนี่จังสีจังเมียนครับผม จังสีมันจังคักครับผมนี่เบิ้งเอาอุ้ย เอาต้อมเข้าไป ตาก ลัว สุดยอดบ่ครับพี่น้อง สุดยอดบ่ครับผม เอาเข้าไปอีก ลัวอุ้ย เอาถ่ายเพื่อนนะครับเพื่อนอยู่ใกล้ๆครับผมกำลังยก สองคนสามคนของผู้ใดสิโด่งเด้งครับผม มา ใส่ล่ะ ใส่ล่ะ <laughs> คือมิดแท้ ถืออยู่ครับผมบ่บานใดบ่บานใดครับผม บ่ต้องไปเบิ่งไก่หรอกครับ นี่ครับผมเบิ่งไทยอำเภอเพ็ญนี่ครับกับเจปูสองคนนี่อู้ยปวดแล้วครับผมเบิ่งดูนี่ ลัวอุ้ย ตักไปบาทหนึ่งมวยหน่อยเบิ่งมันจะไหลลงลัว <laughs> ตักสามเตียนะครับผมพี่น้อง ปาดเจปูกำลังยกมาลัวอีกมึงดู เอาถือไม้แล้วครับถือไม้ตักแล้ว เอาหัวเพิ่นตักไปรอบบ่ สงสัยตักไปรอบนึงแล้วครับ มาครับผมสะดุ้งเฮาหลายครับ เลือกทายเอาเลยผู้ใดยกทายผู้นั้นครับผม โด่งเด้ง โด่งเด้งบ่ปานใดพี่น้องบ่ปานใด บ่ปานใดกลับมานี่ครับ มาหาเจปูครับผม โอ้ยมือนี้สะดุ้งเฮามาหลายพี่น้อง ปุ่นเบิ้งของเจปูครับกำลังโด่งเด้งครับผมโด่งเด้งครับผม โด่งเด้งโด่งเด้งครับผมโอ้ยมักหลายครับผมจังหวะนี้ ของเจปูครับ อุ้ย ปวดปวดปวดครับผม อยู่ใกล้ๆกันครับผมอีกแล้วคือเก่า อีกแล้วคือเก่าครับผมใส่ ขึ้นมาไหมนี่เบิ่งเอาอุ้ยพี่น้อง อันค่าสะดุ้งเพิ่นครับผมสะดุ้งเพิ่นบัง แต่ว่าถือนี่โมเมนต์น้อยๆป๊าดพี่น้อง เบิ่งเอาครับผม ไทยอำเภอเพ็ญครับผม หนึ่ง หนึ่งแหละครับสองครับผม อุ้ย พี่น้อง ถือบ่หน่อยครับ ถือหลายครับผมถือบ่หน่อย <laughs> ถือบ่หน่อยครับผมพี่น้อง นี่ก็เจ้าก็ถือกันครับเจ้าอื่นแต่ว่า เจ๊ปูนี่ก็หมานครับ นี่เบิ่งกำลังตักอยู่กันครับหมานคือกันครับผม พื้นกับหมานอยู่ไปเรื่อยๆครับนี่กำลังยกอยู่นี่ก็จิหมานอยู่นี่ผมว่านี่ นี่ครับผม นี่เริ่มโดงเดงโดงเดงแล้วครับได้คือกันครับผม นี่เบิ่งเอานี่ได้คือกันครับได้คือกัน นี่ได้คือกันครับผมได้คือกัน มา ครับผมไทยอำเภอเพ็ญเขายกอีกแล้วยกอีกแล้วจู จูโดงเดงไหมล่ะห่วย โดงเดงครับผมผมต้องการจะจังซี่แหละครับผมผมต้องการจะจังซี่แหละ ไว้พี่น้องเขาเบิ่งครับผมไว้ให้พี่น้องเขาเบิ่งผมต้องการจะจังซี่แหละโอ้ย โอ้ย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 เบิ่งเอาครับผมเบิ่งเอาดงเดงดงเดงเลยครับเบิ่งเอาครับผมพี่น้องโอ้ย โอ้ยโอ้ยพี่น้องโอ้ยเบิ่งเบิ่งครับผม พี่น้องทั้งไทยอำเภอเพ็ญเพิ่นบอก ผมจับซื้อเพิ่นบ่ได้ไหมคือสิจำได้อยู่เนี่ยแต่ก็ลืมไหมขอโทษขออภัยเด้อเฮาเป็นพี่น้องกันอยู่ครับผมไทยอำเภอเพ็ญ <laughs> พ้อกันดูพ้อกันดูครับ <laughs> ผู้ใดจะยกอีกบ่มามาครับผมผู้ใดจะยกขึ้นอีก มาเบิ่งทางนี้นะครับ เบิ่งทางนี้นะครับผมเพิ่นกระเจ้ากำลังยกพร้อมกันครับผมมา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  มาเอาหนึ่งอืด อืด อืด อืดอืดเป็นยังไงครับผม ขึ้นมา โด่งอยู่ครับผมแต่บ่เด้ง <laughs> โด่งหน่อยโด่งหน่อยครับผมโด่งหน่อย โอ้ยใครอยู่ครับผมเจ้าบุญใครอยู่ครับผม นี่ใครอยู่ครับ ตักตักครับผมตัก ใครอยู่ใครอยู่มามา กลับมาครับผม มาคือเก่าครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิมจิโดงเดงบ่ <laughs> ไอ้ นี่แหละครับหนึ่งแหละครับผมเดง ไหนล่ะ โดงเดงแหละครับผมพี่น้อง <laughs> โอ้ยบังครับผมพี่น้องบังกันสะดุ้งเพิ่นแม่ป่านใดเพิ่นเจียวลงเนาะ <laughs> เบิ่ง เอาอีก เอาอีกครับผม เอาอีก นี่ครับเอายกขึ้นอีกแล้วสะดุ้งก็ได้เพิ่นก็ยกไว้แท้เจ้านี่หัวเก่าลงเบิ่งนึงอันนี้นี่ <laughs> บังอีกแล้ว บังกับเบิ้งครับผมเพราะว่ามันถือลายครับนี่ นี่เขาไปเบิ้งเลยครับ โอ้ยกระโดดอยู่กับมี่เอา หลัวอุ้ย มักครับผมตอนดงเดงดงเดงครับตอนมันอู้เจ้านี่ดงเดงครับอยู่ใกล้กันครับผมพี่น้องอยู่ใกล้กันนี่ นี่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 ครับผมเอาเอาเอา ลัว <laughs> ลัวยัง นี่ครับกำลังลัวลงไปครับผม เอาจำเข้าไปจำเข้าไปครับผมหาป่ามันเบิด <laughs> หามันมีเท่านี้ บ่มีเท่านี้หรอกครับบ่มีเท่านี้หรอกครับนี่ อยู่ข้างเพิ่นก็ถือคือกันพี่น้องนี่บ่มันอยู่ข้างอยู่กลางคือกันครับแต่ว่าหันหน้าไปคนละทางครับผมถือคือกันพี่น้อง <laughs> ถือคือกันถือคือกัน โอ้ยทั้งผุนลืมทั้งผุนเลยครับผมบ้านนี้ ลืมทั้งพูนพี่น้องบ่ได้ทายทั้งผุนเพิ่นเลยครับผม มา ผุนกำลังยกครับกำลังยกครับที่แรกนี่ถือโด่งเด้งดีขนาดนะครับฟังทั้งผุน มายกขึ้น ยกขึ้น โด่งล่ะครับ เด้งบ่ โด่งล่ะครับเด้งล่ะครับโด่งล่ะครับเด้งล่ะครับผมโด่งเด้งแล้วครับผมโด่งเด้งแล้ว นี่ โด่งเด้งดีโด่งเด้งดี จัดไปเรื่อยครับผมทั้งผีกำลังโด่งอีกมา อุ้ยเบิ่งครับเบิ่งสะดุ้งครับผม มื้อนี้เป็นเศร้าครับผมสะดุ้ง เป็นเศร้าครับ เอา ทุกคนสู้หากินครับผมบ้านนอกของหน้าเฮาครับ ผู้ใดมันกับผู้นั้นละได้ครับผมนี่กำลังยกขึ้นอีกแล้ว อยู่ใกล้เพิ่นกระตักโอ้ยพี่น้องครับผมเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วโอ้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  ผมนี่หามุมใหม่หรอกครับผม <laughs> เพราะว่านี่มันบังครับสะดุ้งเพิ่นบังครับผมเดี๋ยวหามุมใหม่พี่น้องติดตามครับ มาหามุมใหม่ครับผม นั่นบ้วนแล้วอยู่หันบ้วนแล้วอยู่หัน ติดตามครับผมหามุมใหม่ก่อนพี่น้อง